คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีตอนเย็นของวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2568 ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมแอดมินคมสันเป็นคนดำเนินรายการครับผมวันนี้พบกันรอบเย็นนะครับคุณผู้ชมแอดมินเพิ่งกลับมาจากทำงานครับก็ใส่เสื้อชุดทำงานอยู่นะครับเพิ่งกลับมานั่นเองแล้วก็รีบกลับมาทำคลิปนะครับคุณผู้ชม เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้การประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับเลข 6 มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะล่างออก 63 ดังที่พวกเราทราบกันบนออก 865 นะครับผมเองก็เสียดายมากเลยนะครับเสียดายอันดับแรกก็คือผมนั้นลุ้น 67 แล้วก็ 64 นะครับแต่ว่า มันเป็น 63 นะครับท่านผู้ชมถ้าใครที่ติดตามแนวทางในช่องเจาะเลขรวยก็อาจจะจำได้ว่าแอดมินนั้นวางทิศทางเลขล่างที่แนวทางเลข 67 แล้วก็ 4664 นะครับ แล้วก็เสียดายอย่างที่2ก็คือว่าแนวทางเลข 9 นั้นมัน โอ้เลข 9 ทำแสบท่านผู้ชมมันกลับหัวเป็นเลข 6 นะฮะหลายแนวทางในช่องเจาะเลขรวยนั้นรวมทั้งแอดมินคมสันด้วยในแนวทางเลขเด่นบนล่างนะวันนี้ผมเก่งไปในทิศทางเลข 4 เลข 7 เลข 9 แล้วกลุ่มพันธมิตรผมนั้น วางเลข 9 กันเยอะครับโดยเฉพาะแนว 93 94 95 นะฮะเลข 9 ทำแสบครับกลับหัวเป็นเลข 6 ซะงั้นแล้วรางวัลที่1ฮะ เลข 9 นั้นไปอยู่ที่ข้างหน้าหมดเลยครับคุณผู้ชมไปอยู่หลักแสนหลักหมื่นหมดเลยนะฮะ หลักพันมีเลข 4 ด้วยนะ994 865 นะโห ไปอยู่ข้างหน้าหมดเลยครับคุณผู้ชมผมเองก็แอบเสียใจแล้วก็เสียดายนะครับเอาละท่านผู้ชมครับ หลายแนวทางนั้นหลุดไปแต่ว่ามีอยู่ท่านหนึ่งนะครับ มีอยู่ท่านหนึ่งเป็นคุณยายที่วางแนวทางในงวดที่ผ่านมานั้นเข้านะครับนั่นก็คือแนวทางจากยายจูครับคุณผู้ชมอยู่คลิปต้นๆเลยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมางวดวันที่ 16 สิงหาคม 68นะผมวางไว้ที่คลิป EP 02 ต้นๆเลยเป็นแนวทางเลขจากยายจูนะครับท่านให้เลขเด่น 7 กับ 3 ท่านวาง 2 7 9 7 3 4 แล้วก็ 36 ครับ 36 63 63 ลงล่างนะที่พวกเราทราบกันนะครับคุณผู้ชมงวดใหม่ครับลองติดตามแนวทางจากยายจูดูนะครับคุณผู้ชม 1 กันยายน 2568 เด่น 3 กับ 6 ครับวางมาให้ 4 ชุด 4 หางเหมือนเดิมนะครับ 37 36 67 และก็ 65 ครับ ผมเห็นแนวทางจากท่านนะผมก็ 65นี่มันเลขตัวเดิมเลยครับคุณยายนะเพิ่งออก8 65ไป แล้วก็36เนี่ยมันก็เลขตัวเดิมเพิ่งออก63ล่างไปนะท่านก็บอกว่าแนวทางของยายนั้นได้แบบนี้ ผมเองก็มาคิดว่ามันก็ไม่แน่เนาะเลขทุกตัวมันก็มีความน่าจะเป็นเหมือนกันนะฮะออกแล้วก็ออกอีกได้ครับคุณผู้ชม ท่านผู้ชมครับผมหาข้อมูลนะหาข้อมูลในโซเชียลเกี่ยวกับตัวเลขด้วยนะ เหมือนผมไปเห็นว่าเป็นการออกสลากสัญจรหรือเปล่างวดนี้ถ้าผมกล่าวผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ คุณว่าสัญจรที่จังหวัด ตราดหรือเปล่าท่านผู้ชมถ้าผมกล่าวผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมเหมือนผมอ่านผ่านนะว่าเป็นสลากสัญจรที่จังหวัด ตราดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมนะไม่แน่นะฮะแนวทางสลากสัญจรนี่ก็ออกเลขแปลกๆอยู่นะ เลขที่เคยออกแล้วอาจจะกลับมาออกอีกก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเหมือนที่ยายจูวางนั่นเองครับเอาละขอบคุณยายจูด้วยนะครับไปดูแนวทางที่2ครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางจากทิดน้อยนะครับพันธมิตรเก่าของผมในปีที่แล้วเลขจากทิดน้อยนั้นจะหลายชุด ท่านก็เกรงใจผมอยู่แล้วว่าคมสันเลขนะเลขพี่นะมันหลายชุดนะ คมสันจะกล้าออกอากาศหรือเปล่านะผมก็บอกว่าดีกว่าไม่มีพันธมิตร นะที่มาเป็นมิตรกับผมแล้ววางเลขช่วยผม ให้มาเลยครับทิดน้อยทิดน้อยจะวางโครงสร้างเยอะกว่า9ชุดก็วางมาเถอะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะพิจารณาเองนะครับเอาละฮะแนวทางเลข9ชุดจากทิดน้อยครับ1กันยายน2568ครับเด่น2กับ6มี21 25 26 27 29 60 63 64แล้วก็68นะครับท่านจะลองเอาเลขเด่นของทิดน้อยไปพิจารณาเป็นการชนเลขเด่นก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะที่ผมเคยแลกเปลี่ยนแนวทางจากท่านเลขเด่นนั้นมาดีจริงๆนะบางทีเลข9ชุดท่านน่ะ อาจจะเป็น1ใน9ชุดอาจจะมาตัวตรงหรือตัวกลับมาในทิศทางล่างก็มีมาทิศทางบนก็มีที่ผมเคยแลกเปลี่ยนกับท่านนะครับอย่างที่ท่านบอกครับว่าเลขท่านนำเยอะนะฮะคมสันคือตัวผมเองจะกล้าลงไหมผมบอกผมกล้าลงครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับพันธมิตรผมให้มาผมก็ต้องลงตามนี้แหละครับท่านผู้ชมครับให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเองครับ เอาละครับผมลองนำแนวทางเลข9ชุดจากทิดน้อยนะครับมาเทียบกับเลขยายจูดูจะชนกันที่แนวทางเลข6นะครับเลขเด่นชนกันที่เลข6นะฮะเลขชุดชนกันที่6336ชนชุดเดียวเลยที่เลขตัวเก่า6336ครับท่านผู้ชมเอาละฮะแนวทางเลข6จะมาหรือไม่ลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณพันธมิตรของผมทั้งสองท่านด้วยนะครับทั้งทิดน้อยและก็ยายจูท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมคุยในต้นคลิปผมเองก็เสียดายมากนะครับเมื่อวานการประกาศผลเลขท้าย2ตัวหรือเลขล่างที่พวกเราคุยกันรู้กันใน นักเสี่ยงโชคนะครับพอขึ้นเลข6มาเนี่ยผมแอบลุ้นแอบหวังในใจมากเลยว่าขอให้เป็น67หรือ64ทีเถอะนั่นเองนะครับปรากฏว่าเป็น63เนี่ยผมเองก็ ใจหล่นใจสลายเหมือนกันครับคุณผู้ชมนะฮะ แล้วก็ บางท่านนะที่เขาเสี่ยงโชคเลข6446อย่างเงี้ย เลขบนออก65อย่างเงี้ยครับมันออกตรงกลางนะคุณผู้ชม คนที่ลุ้น6446ล่ะล่างออก63บนออก65นี่มันก็ มันเจ็บใจนะมันเสียใจนะท่านผู้ชมนะเอาละลุ้นกันใหม่ว่างวดนี้ครับ นะผมเองและทีมงานจะวางแนวทางมาถูกทางหรือเปล่าผมเองขอกราบขออภัยท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ผมวางเลขผิดพลาดไป ผมเองก็ไม่อยากให้ผิดพลาดหรอกครับอยากจะมาถูกทางนะผมเองก็หวังว่างวดนี้ ผมจะแก้ตัวได้สำเร็จนะครับ การวางเลขของผมนั้นมันก็มีผิดมีถูกเป็นธรรมดาแต่ถ้าใครที่เคยที่ตามแอดมินคมสันนั้นก็จะรู้ว่าหลายครั้งนะ ที่พอผมพลาดแล้วผมเองก็จะกลับมาไวเหมือนกันลุ้นเลยครับให้กำลังใจผมด้วยนะครับ FC ผู้มีพระคุณทุกคนครับสามีกรนะพี่น้องเด้อนะพอกันสามีกรครับยามแรงแอดมินกลับมาจากเลิกงานแล้วก็เฝ้ามากครับเนี่ยชุดใส่เหตุงานแอดมินกันยังบ่ได้ถอดครับพี่น้องเสื้อสีส้มนี่ครับนะฮะได้ข้อมูลมาจากพันธมิตรผมยายจูกับทิดน้อยก็ฟ้าเอามาฝากครับพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อเมื่อวานวางเลขผิดพลาดไปครับลุ้นกันใหม่นะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ